สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับครูพี่เป๊กจาก Pexcil Art Studio ครับ เห็นฉากแดงๆแบบนี้นะครับ แน่นอนครับ ผมจะมานะครับ unbox นะครับ หรือว่ามาแนะนำนะครับพวกหนังสือดีๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมได้ ArtBook มานะครับผมจากศิลปินท่านหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมเผอิญว่าผมกำลังตามหาพวก ArtBook นะครับอยากได้ภาพประกอบอะไรอย่างนี้นะครับผมดูวิธีการ paint นะครับวิธีการทำงานของศิลปินท่านนั้นๆนะครับผมแล้วก็ไปเจอหนังสือของท่านนี้ครับมา ALEXROSS นะครับผมนะเป็นผู้สร้างสรรค์นะครับปกนะครับหรือภาพประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Marvel หรือ DC นะครับสำหรับเล่มนี้นะครับเป็นของ Marvel นะครับผมแต่ผมมาพูดประวัติคร่าวๆก่อนนะครับผมสำหรับหลายๆท่านที่ไม่รู้นะครับว่า ALEXROSS คือใครนะครับผมเอาแบบสั้นๆเลยนะเมื่อกี้เกริ่นไปคร่าวๆแล้วนะครับผม ALEXROSS นะครับหรือชื่อเต็มๆนะคือเนลสันนะครับอเล็กซานเดอร์ลอสนะครับผมเกิดปี 1970 นะครับถ้าเป็นปีนี้ก็คือ 52 ปีแล้วนะครับผมเกิดที่พอร์ตแลนด์ออริกอนนะครับอเมริกานะเป็นคนอเมริกานะครับผม คุณ ALEXROSS นะครับผมก็เป็นผู้สร้างสรรค์งานนะครับอย่างที่บอกนะครับเป็นภาพประกอบปกนะครับ CD นะครับเกมหรือ character ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Marvel นะครับแล้วก็ DC นะ ประมาณนี้นะครับผมก็ไปตามงานของคุณ ALEXROSS ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น IG นะครับหรือว่าเพจนะครับ สำหรับเล่มนี้นะผมได้มาจากนะครับ Asia Book นะครับ Asia Book มีหนังสือพวก art ดีๆนะครับ art นอกดีๆเยอะเลยนะครับแล้วก็ราคาผมว่าไม่แพงนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับอยู่ที่775 บาทเองอะ ถูกมากๆเลยนะครับผมและไซส์นี่คือเป็นไซส์ Poster เลยนะครับผม ใหญ่พอสมควรนะ เดี๋ยวเทียบกันกับขนาดiPad ให้ดูนะครับประมาณสักA4 นี่ เห็นไหม นี่ เป็นไซส์แบบเต็มอิ่มเลยซึ่ง ผมยังไม่ได้แกะเลยนะผมซื้อมาหลายวันแล้วผมยังไม่ได้แกะเลยนี่ชัดๆเลย ยังไม่ได้แกะเลยนะครับเดี๋ยวจะแกะไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะครับผม หน้าปกนะครับ The ALEXROSS นะครับ Marvel Comics Poster Book Poster นะฮะ ผมเห็นไซส์ใหญ่นะสะใจนะครับต้องรีบซื้อเลยนะครับผมเขาบอกว่าน่าจะมี35ชิ้นที่ ถอดได้ หรือเปล่ายังไง อ่ะว่ากันโอเคมาอันนี้คือปกหน้านะครับผมก็เป็น character ของ Marvel นะครับไม่ว่าจะเป็น Spidey นะฮะเป็น Iron Man นะครับ Daredevil นะ เป็นอันนี้ใครอะ Storm เหรอ เป็นกัปตันอเมริกานะครับ Hulk นะครับแล้วก็ Thor นะครับ Thor ข้างหลังนะครับ โอ้โห เป็นแบบแกเป็นสไตล์สีแบบ Poster ไหมสี Poster สวยจังเลยอ่ะ โอเคมาพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับผมไปกันเลย ผมพยายามนะครับจะสลับกับการสอนนะฮะแล้วก็ แกะกล่องเปิดป๋องอะไรอย่างนี้นะครับเผื่อหลายๆท่านนะครับอยากจะตามหาหนังสือหรือแรงบันดาลใจนะครับก็สามารถที่จะตามลายแทงผมไปได้นะครับ นี่ ปกเขาเป็นแบบนี้ ทีนี้มาแต่แดน โอเคเก็บไว้ก่อนนี่คือ ปกที่แบบว่าไม่ผ่าน การซีลนะฮะ ปกหน้านะครับเป็นอาร์ตมันแบบหนาๆเลย เปิดเข้ามา เป็นเหมือนปกจะเป็นแจ็คเก็ตแต่ไม่ใช่นะครับติดนะฮะติด แล้วข้างในเป็นโว้ เป็น drawing ของปกข้างหน้านะ ปึ๊บ นี่ โอเคแล้ว ฝั่งนี้นะครับ The ALEXROSS Comic Poster Book นะครับ Marvel นะครับ Memory of นี่ ก็เป็นสเก็ตนะฮะ Marvel New York Office นี่เขาวาดนะครับให้กับ ที่ Marvel นะครับ New York Office นี่ภาพนี้จ๊บ เอาละ Poster โอ้โห มาเดี๋ยวผมจะถอยนะครับถอยกล้องขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าไซส์ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมมาเดี๋ยวไปดูกันนะครับ มาครับผม ประเดิมด้วยนะครับ Ghost Rider โอ้โห แกแบบรายละเอียดแกดีนะแบบมอเตอร์ไซค์แบบ แหมเท่จริงๆเลย Ghost Rider อันนี้คือใครครับน่าจะเป็นเนมอร์ปะ คล้ายๆกับ Aquaman อะ นี่มีแบบว่าเขาบินได้ใช่ปะเขาจะมีแบบเป็นปีกตรงข้อเท้าด้วยนะ ฮะเนมอร์นะครับอันนี้ชีฮัก อันนี้คืออะไร Storm เหรอ ชื่ออะไรนะ ไอตัวไฟอะ Human Torch โอ้โห นี่ Silver Surfer มากับกระดานเซิร์ฟเขาเลย เดี๋ยวผมจะเปิดแบบว่าคร่าวๆนะครับผม แบบว่ายั่วน้ำลายกันนิดนึงนะฮะ เพื่อที่จะให้ไปตามซื้อกันครับ ไม่รู้มีอยู่หรือเปล่านะฮะ ผมเห็นปุ๊บผมรีบคว้าเลยนะ อันนี้ก็เป็นแบบว่า Fantastic Four นะครับ Invisible Woman นะฮะ นี่ คุณ Mister Fantastic เฮ้ยนี่ใครอ่ะ ชางชีเหรอ เฮ้ย ชางชีว่ะ ดูแบบว่า กังฟูมาก นี่วิชั่นอย่างหล่อ โหดูการให้น้ำหนักเขาดิ พอตรงนี้ปุ๊บแกแบบ fade หายเลยนะ ให้ดูแบบลึกลับนะ เฮ้ย คนนี้ใครอะไม่เคยเห็นเลย ชอบ Spider-Woman โอ้ Spider-Woman อ่ะ คุณไอ้นี่ Scarlet Witch ใช่ไหม ชอบ นี่ The Thing เดี๋ยวเราไป Spider-Man Doctor ของเรา ก็เป็นไซส์แบบใหญ่ๆเลยนะ อิ่มเลยนะ ถ้าใครแบบว่าอยากจะตัดไปแปะนะ ก็แบบว่าจะได้เป็นข้างหน้านะครับ เป็นรูปใช่ไหม แล้วข้างหลังก็จะเป็นข้อมูลนะครับ อย่างเช่นนี้ใส่ขอบนะฮะ ปึ๊บไป Angel ก็แบบ โอ้โห เพียบเลยนะฮะ สวยๆทั้งนั้น แบบว่าเอาค่อยๆนั่งดูนะครับ พินิจพิเคราะห์นะ อ่ะ ประมาณนี้ครับผม จบด้วยอะไร จบด้วย Punisher ครับ นี่พ่อโหดของเรานะครับ และ โอ้ย แบบว่า โอ้โห คุณพระ 4 พับ ดูนะครับ เป็นไซส์ Poster นะ 1 เลื่อนกันมา 2 3 4 เก็บไม่หมดอะกล้องอะโคตรใหญ่เลย โอ้โห คุณพระคุณเจ้า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ ก็มีประวัตินะครับผมของคุณ ALEXROSS นะครับผม ก็โอเคครับ ก็ไปตามตำกันได้เลยนะครับ ผมซื้อที่เอเชียบุ๊กนะครับผมไม่รู้ว่าร้านอื่นเขามีนำเข้ามาจำหน่ายหรือเปล่านะครับ แต่ราคาไม่แพงเลยนะครับ หนังสือนอกแล้วแบบสีสีทั้งเล่มนะครับแล้วไซส์ใหญ่มากเลย ราคาแบบ 775 บาทนะฮะ ลองไปตามกันดูนะครับผมโอเคครับยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย